พาเพื่อนๆมาดูนะคะเพื่อนๆนี่มาดู กลางคืนนี้นะคะเพื่อนๆคืนนี้เงียบดีดีนะคะเงียบดีแล้วก็ลมดีมากเลยนะคะเพื่อนๆมีลม เย็นสบายเลยนะคะ อยู่นี่ก็อยู่ในกรุงเทพเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็ มีที่ว่างก็ไม่เยอะนะเพื่อนๆที่ว่างนี่ก็ที่โล่ง ที่โล่งที่เป็นลานจอดรถนะคะเพื่อนๆลานจอดรถนี่มันก็จะ กลางคืนก็จะ เงียบนะคะเงียบรถก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆรถไม่เยอะ ก็คนก็กลับต่างจังหวัดกันนะคะบางคนก็กลับมาแล้วนะคะแต่บางคนก็ยังไม่กลับมานะคะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆนั่ง เต้นตรงนี้แถวนี้ก็เย็นดีนะเพื่อนเย็น เย็นสบาย ลมโชย ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแคมป์นะคะเป็น แคมป์ พวกพม่านะคะพม่า ต่างด้าวเขาก็จะมา พักตรงนี้นะคะเป็นแคมป์คนงานนะคะเพื่อนๆ เป็นแคมป์คนงานเขาก็จะมา พักกันอยู่เป็นกลุ่มของเขาแหละเราก็ไม่รู้จักเขาหรอกแต่ เขาก็พูดดีนะคะพูดดีอยู่ ว่าก็ถามเขาอยู่นะตอนที่ พระรามสองที่ อะไรที่สะพานถล่มอะไรนะ สะพาน มันถล่มใช่ไหม นั่นแหละที่พระรามสองอ่ะถามว่าเขารู้จักเขาบอกว่ารู้จักกันอยู่ รู้จักกันอยู่เพราะว่าคน นี่กันเนาะ คนทางบ้านเดียวกันทางบ้านเดียวกันเขาก็รู้จักกันอยู่ นั่นแหละก็เลยบอกว่าเราก็ว่าน่าสงสารเขาเนาะว่า ทำมาหากินเนาะแล้วก็ ญาติพี่น้อง ก็คงจะ ร้องห่มร้องไห้กันเนาะคนที่รออยู่ อันเนี้ยคนที่รอ คนรออยู่ทางบ้านเนาะคนรออยู่ทางบ้านนี่มันก็จะนั่นดิเพื่อนๆคนรออยู่ทางบ้านก็รอเงินทอง ที่จะมา จุนเจือครอบครัวเนาะครอบครัวของเขาเนาะ ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะก็น่าเห็นใจสำคัญ สงสารเขาเนาะเขาก็ต่างพัดบ้านพัดเมืองมาทำมาหากิน หาอยู่หากินเนาะเพื่อนๆเนาะ พอเขามา เหมือนเราแหละเราก็พลัดถิ่นมาทำมาหากินด้วยกันแล้วก็มาจากต่างจังหวัดเนาะเขาเอามาจากต่างประเทศต่างบ้านเขาเนาะมาจากบ้านเขาเนาะเราก็มาจากต่างจังหวัดก็คนเราก็หัวอกเดียวกันนะดูแล้วก็หัวอกเดียวกันก็พอๆกันแหละนะคะเพื่อนๆพอๆกันนั่นแหละการทำมาหากินเหมือนกันนะคะ เราก็ได้เปรียบหน่อยมันเป็นบ้านเมืองของเราเนาะ แต่เขาก็ทำงานก่อสร้างกันนะคะเพื่อนๆ ก็หนักเอาเบาสู้อะเพื่อที่จะได้เงินมา แล้วก็บางวันก็แอดก็ไปเห็นเขาทำงานเนาะเขาก็จะห่อข้าวไปกินด้วยเพื่อนๆ ห่อข้าวไปกินด้วยเนาะ ไปกินก็เหมือนกับเราห่อข้าวไปเลี้ยงควายแหละเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยก่อนนี่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ ก็ห่อข้าวไปก็เหมือนกันนะ ก็นั่งกินกันเป็นกลุ่มนะพอพักกลางวันนี้เขาก็ นอน พัก อยู่กับข้างทางนั่นแหละ นอนพักเหนื่อยก็คงจะเหนื่อยเนาะก็จะพักเหนื่อยอยู่ตามข้างทางนั้นนะคะ พอเราก็ เห็นใจนะเห็นใจเราก็ สงสารเขาเช่นกันนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า เขาก็มาทำมาหากินเขามาหาเงินหาทองเนาะ แต่เวลาเกิด อะไรมานะอุทกภัยอะไรมา ก็ คนที่อยู่ทางบ้านนะพ่อแม่เขาก็คงจะเหมือนเราแหละก็คงจะเหมือนกับขาดเสาหลักไป <coughs> ขาดเสาหลักไปคนทำมาหาเงินคน หาเงินหาทองให้ก็พอขาดไปเนาะ เขาก็ หมดรายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัวเนาะเพื่อนๆคือทางโน้นเขาบอกว่าเขาหากิน อยู่บ้านเขาอะกินลำบากมากเลยนะ ไข่ฟองหนึ่งนี่เขาก็จะกิน ทั้งวันเลยนะ เช้า กลางวันเย็นนะ เขาดูตั้งแต่ เด็กเล็กๆก็ เหมือนกับขาดสารอาหารแหละ เนาะก็เหมือนกับขาดสารอาหารเพราะว่า เราก็เห็นสภาพเขาแล้วอะเนาะ เห็นสภาพเขาแล้ว ก็เห็นใจเห็นใจเห็นใจทุกคนนั่นแหละการทำมาหากินทุกคนก็ต่างก็ทำมาหากินกัน เนาะ นี่ก็จะเป็นดงกล้วยด้วยเพื่อนๆดงกล้วย ตรงนี้จะเป็นศูนย์อาหารนะคะเพื่อนๆเมื่อกลางวันนี้แอดก็มา สั่งกับข้าวตรงนี้แหละสั่งอ่อมหมู ไปกินนะคะอ่อมหมูแล้วก็ข้าวเหนียวนะเพื่อนๆเอาข้าวเหนียวแล้วก็อ่อมหมู ก็มาสั่งตรงนี้แหละ ก็ นี่ไงเจ้าของร้าน มานินทาเจ้าของร้านเจ้าของร้านมาพอดี แกขายจนมืดเลยนะเห็นไหม ขายจนมืดเลยก็ได้ขายดีนะมีอยู่ร้านขายส้มตำในร้านขายส้มตำ อยู่ร้านขายส้มตำแล้วก็ร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายน้ำ นะมีอยู่สาม ฝั่งนี้เขาก็หยุดกันไปฝั่งนี้หยุดกันไป ก็เหลืออยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ขายดีขายดีขายตอนกลางวันก็ต้องยืนรอกันอยู่ ยืนรอกันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น เขารับซ่อมนะเขามารับซ่อม ปะ แก้ซ่อมงานซ่อมอะไรมีจักรนะตรงนี้ก็จะมีจักรมารับซ่อมเขาก็ได้ทำอยู่แต่ว่า ก็เดือนหนึ่ง ก็ได้ก็เดือนละ 3,000 4,000 นี่แหละ 3,000 หรือ 4,000 นี่แหละค่าเช่าเนาะ ก็ถ้าได้วันหนึ่ง300แล้วก็จะได้3 3 9เนาะ 9,000 ก็จะจ่ายค่านั้นไป แล้วก็จะเหลือเดือนละ 4-5,000 เนาะ ก็จะเหลืออยู่เดือนละ 4,000 5,000 เนาะ ก็โอเคอยู่นะคะก็โอเค ก็มาถ่ายทำให้ชมเฉยๆแล้วก็ถ่ายทำให้เพื่อนๆชมรอบบ้านชานเมืองเนาะ แล้วก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเอาไว้ วันหน้าเราก็จะมาถ่าย พาไปถ่ายวันนี้มาถ่ายกลางคืนไงกลางคืนพามาดูกลางคืนเนาะ